สวัสดีจ้า มื้อนี้จะพามาเฮ็ดก้อยปลาดุกใส่บักกอกเด้อค่ะพี่น้องจ้า อันนี้ปลาดุกค่ะเราซื้อมาตอนที่เพิ่นย่างแล้วจ้ะ เราบ่ได้มาย่างเองหรอกค่ะ เรามาแกะเอาแต่เนื้อเนาะจ้ะ นี่บ่ย่างเองหรอกค่ะ เราซื้อแบบสำเร็จมาเลยค่ะเขาย่างแล้ว แกะเอาแต่เนื้อค่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงเรา แล้วก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะ มีข้าวคั่ว พริก ผงชูรส ปลาดุกย่างมาแล้วนี่เพิ่นสิใส่เกลือแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ข่าอ่อน หอมแดง ผักใบเลื่อย ผักชี ผักสะระแหน่ มะกอก นี่จ้ะ ขั้นแรกเราก็ใส่มะกอกก่อนเนาะค่ะพี่น้อง บีบมะกอกลงเลยค่ะ หาถุงมือบ่เห็นพี่น้อง จักลงไว้ไส เลยเอาถุงยางใส่จ้ะ เวลาเราคั้นมันจั่งบ่แสบมือค่ะ จ้ะ เราบีบออกมาแล้วจ้ะ คั้นเข้ากันเลยค่ะกับเนื้อปลา ก้อยปลาดุกใส่บักกอกเลยค่ะ เราใส่ลงไปเลยจ้ะ ผงชูรส พริก ข้าวคั่ว เทลงเลยจ้ะ ใส่ข่าอ่อนลงไปเลยค่ะ เราสับเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำเลยค่ะ แล้วมักเผ็ดก็ใส่หลายเลยค่ะพริก ใส่ส่ำนี้ก็เผ็ดแล้วล่ะจ้ะฟัง บ่เผ็ดเรากัดพริกเม็ดเอาได้จ้ะ นี่ค่ะ ก้อยปลาดุกใส่บักกอก แซ่บๆจ้ะ หอมหอมพี่น้อง หอมบักกอก เราก็ใส่นี่เลยจ้ะ หอมแดง ใบเลื่อย เครื่องหอมเราจะใส่ลงไปเลย ก้อยปลาดุกใส่บักกอกนำกันเด้อค่ะมื้อ เฮ็ดบ่ยากดอกค่ะ ปลาดุกเราย่างเอาเองก็ได้จ้ะ แต่มื้อนี้ประหยัดเวลาค่ะ งานหลายจ้ะ ก็เลยซื้อแบบสำเร็จปลาดุกย่างมาแล้ว มาแกะเอาเนื้อค่ะ จ้ะ ก้อยปลาดุกใส่บักกอกเลยค่ะ จ้า จะออกมาแบบนี้แหละค่ะ แซ่บๆจ้ะ ชิมเบิ่งเนาะพี่น้อง แซ่บบ่ จืดไปหน่อยนึงค่ะ เติมน้ำปลาเนาะจ้ะ ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยจ้ะ บ่ใส่หลายหรอกค่ะ เอาแต่กลิ่นหอมๆออกมาค่ะ หอมกว่าเก่าพี่น้อง ก้อยปลาดุกใส่บักกอกแซ่บๆจ้ะ ลาบมันอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้ก้อยเอาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเด้อจ้ะ มากินนำกันค่ะ ก้อยปลาดุกใส่บักกอกแซ่บๆหอมนำกันเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะ ผักแกล้มหลายๆเนาะค่ะ นี่จ้ะ แซ่บๆเลยค่ะวันนี้หอมค่ะ โอเคแล้วค่ะ มาจ้ะ มากินนำกันเด้อค่ะมื้อนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จ้ะ เดี๋ยวมาลักษณะนี้แหละค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะมื้อนี้ ค่ะ เสร็จแล้วจ้า ก้อยปลาดุกใส่บักกอกเฮาแซ่บๆจ้ะ นี่ค่ะ ฝากคลิปนี้ด้วยเด้อค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ด้วยเด้อค่ะ มาเด้อจ้า มากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ